ผมคิดว่าพอหลังจากปลดล็อกนะครับเรื่อง NVDR limit ออกไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้พอมีลงผมคิดว่าอาจจะกระทบงบไตรมาส 2ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้ว
ครับ
อาจจะต้องไปคาดหวังเอากับเรื่องของ การเจรจากับลูกหนี้โดยตรงแทนผลที่เราคาดไว้เนี่ยปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก7บาทนะครับคิดเป็น dividend yield ก็ 7.8% นะครับ
เอาละครับขอเจาะมาถึงหุ้น KBank มาดูกันหน่อยสำหรับ KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น KBank คุณต้นช่วยย้อนความหน่อยตั้งแต่ MSCI มาจนถึงล่าสุดวันนี้ที่ ไทย NVDR บอกว่าชะลอคำสั่ง นะยกเลิกคำสั่งในการชะลอการลงทุนลงใน KBank เพราะว่าดูเพดานแล้วเนี่ยมันยังต่ำกว่า 25% ฉะนั้นก็เลยยังลงทุนใน KBank ได้แล้วมีผลยังไงต่อการที่หุ้น KBank บวกวันนี้เชิญคุณต้นไล่เลียงให้เราฟังหน่อยจะได้ นะดูลำดับขั้นตอนของเรื่องที่เกิดขึ้นกับ KBank ได้ถูกเชิญครับคุณต้น
ครับคือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนที่ เราเห็นว่า ตัวของโควิดเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับต้นปีเราอาจจะตกใจเรื่องโควิดแล้วรอบ2นะครับแต่ว่าอันนั้นมันอยู่ในวงที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็แนวโน้มเนี่ยมันจัดการได้เร็วเพราะฉะนั้น เราก็ค่อนข้างวางใจแหละว่าตัวของสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะครับจะเห็นว่าราคาหุ้นแบงก์ในช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ KBank เนี่ยเป็นตัวที่ outperform เลยแหละนะครับ เงินต่างชาตินะครับก็เข้าด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ KBank เนี่ยดีขึ้นไปอีกนะครับ เข้าผ่าน NVDR นะครับ NVDR เนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็คือมี limit อยู่ที่outstanding อยู่ที่ 25% ของหุ้นทั้งหมดนะครับ
ครับ
ช่วงประมาณสัก ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็จะมีช่วงบางช่วงที่KBank เนี่ยหยุด ให้ซื้อขายผ่าน NVDR ไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเต็มรูมแล้วนะครับเต็ม
ครับ
25% แล้วนะครับแน่นอนนะครับ MSCI เองนะครับเขาก็มีการ นโยบายการลงทุนนะครับหุ้นในตะกร้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นนะครับที่จะต้องมี liquidity นะครับหรือมีสภาพคล่องการที่ไม่สามารถซื้อขายผ่าน NVDR ได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เขาถอดตัวของ KBank ออกจาก MSCI Basket นะครับตรงนั้นเองนะครับก็เลยทำให้ ราคาหุ้นของ KBank นะครับในช่วง 2-3 วันก่อนเนี่ยมันอ่อนตัวลงมานะครับโดนกระทบจากเรื่องที่ MSCI เอาออกจาก Basket ไปนะครับแต่ว่านะครับพอหลังจากที่มัน
ครับ
effective แล้วนะครับราคาหุ้นก็ เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าฟื้นตัวกลับมาได้นะครับตัวของ NVDR outstanding นะครับของเดิมที่เต็มรวมอยู่ที่ 25% เนี่ยก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 22.4% นะครับก็กลับมามีรูมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม
เรียกว่า มีการซื้อเข้าการกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับจะมีลุ้นทำใ
วันนี้ราคาหุ้นก็เลย
ห้หุ้นของ KBank กลับเข้าไปคำนวณใน MSCI ในงวดหน้าด้วยไหมครับคุณต้นครับ
ครับก็มีโอกาสนะครับที่ในงวดหน้าเนี่ยก็จะได้กลับไปที่ตัวของ MSCI Basket อีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดหน้าก็คือเดือนสิงหานะครับ
อีก3 เดือน
ครับ <laughs> เดือนสิงหานะครับ
เอาละครับนะฮะอะไรคือจุดที่ต้องติดตามกันต่อของ KBank จากนี้ไปเพราะว่าดูคำแนะนำของหลายโบรก จากเรื่องล่าสุดเนี่ยนะเรื่อง NVDR และเรื่องโอกาสที่จะถูกนำกลับเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI อีกครั้งหนึ่งในรอบหน้าเนี่ยแนะนำซื้อกันเป็นแถวเลยมุมมองจากหลักทรัพย์ Trinity โดยคุณต้นคุณธนภัทร ฉัตรเสถียรเนี่ยเห็นว่า KBank จะมี เรื่องที่เป็นปัจจัยบวกอะไร นะที่จะหนุนทำให้ฟื้นตัวได้เร็วฟื้นตัวได้แรงกว่าเพื่อนในกลุ่มไหมถ้ามีสักกี่เรื่องและมีอะไรบ้างครับคุณต้นครับ
คือ พูดถึงในแง่ของผลประกอบการนะครับผมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปในทางทิศทางเดียวกับกลุ่มนะครับคงจะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับคงจะมีเรื่องหลักๆเรื่องเดียวเลยแหละนะครับที่
ครับ
มีผลกระทบค่อนข้างมากก็คือเรื่องของ ราคาหุ้นนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วง ต้นปีมาจนถึงเดือนเมษาเนี่ยราคาหุ้นของ
ครับ
KBank เนี่ย outperform มากนะครับแต่ว่าหลังจากเดือนเมษาเป็นต้นมานะครับพอตอนที่ลมของ NVDR มันเริ่มเต็มเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนว่า KBank underperform มากนะครับ
แป๊ก
ราคาหุ้นมันแป๊กใช่ครับ
แป๊กครับ
<laughs> ช่วงระยะเวลาไม่นานเนี่ยราคาหุ้นหลังจากเดือนเมษายนนะครับลงมาประมาณสัก10
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ
อืม
ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับอันนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าพอหลังจากปลดล็อกนะครับเรื่อง NVDR limit ออกไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้พอมีลมแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันก็มีโอกาสที่จะกลับมา outperform ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับราคาหุ้นนะมีโอกาสฟื้นตัวแรงเพราะว่าลงมาเยอะอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้คือข้อแรกนะครับนะข้อต่อมาครับสำหรับจุดให้ลุ้นของ
ครับ ใช่ครับ ครับ
KBank มีอะไรครับคุณต้นครับ
คือในแง่ของ ต้องเรียกว่าในแง่ของการฟื้นตัว ของผลประกอบการนะครับคือ ในช่วง Q2 เนี่ยเราคงอาจจะยังไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับที่เราคาดการณ์กันว่าหลังจากที่เราฉีดวัคซีนอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เศรษฐกิจกลับมาเดินหน้าได้มากขึ้นเนี่ยก็ KBank เองนะครับเป็นตัวที่เวลาฟื้นตัวในลักษณะที่เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยเขาจะไปได้เร็วนะครับเราก็มองว่าการฟื้นตัวของ KBank ในครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็อาจจะดีนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มนะครับ
ครับ2แล้วครับข้อ3ข้อสุดท้ายครับคุณต้นครับ
แน่นอนนะครับว่า ในช่วงของ ที่ราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ย ต้องเรียนว่าตอนนี้ valuation ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
upside ที่เราให้ราคาเป้าหมายไว้นะครับตอนนี้ upside อยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็ถือว่า น่าสนใจนะครับในแง่ของ upside ด้วยนะครับ
ครับ1ราคาหุ้นลงมาเยอะแล้วมีอัพไซด์ประมาณ 20% ถ้าเทียบราคาในกระดานณขณะนี้กับราคาเป้าหมายปลายปี และ2คาดการณ์ว่าจะเป็นแบงค์ที่ฟื้นตัวได้เร็วถ้าเศรษฐกิจฟื้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ มีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ KBank จะถูกนำกลับเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI อีกครั้งหนึ่งในอีก3เดือนข้างหน้า โอกาสความเป็นไปได้สักแค่ไหนครับคุณต้น
ผมคิดว่าคงสัก 70% นะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของ NVDR outstanding นะครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ที่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แน่นอนนะครับถ้าสมมุติว่าในระหว่าง ช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนสิงหาที่จะมีการ rebalance กันอีกครั้งนึงเนี่ยนะครับ
ครับ
KBank เกิดว่ามีต่างชาติเข้ามาซื้อผ่าน NVDR เยอะขึ้นจนรวมเต็มอีกครั้งนึงเนี่ยก็ต้องเรียกว่าอันนั้นก็อาจจะตกอีกกระบวนหนึ่งนะครับ
นะลุ้นนะเพราะฉะนั้น มีโอกาสประมาณ 70% เหลือไว้ 30% คือความเสี่ยง นะแต่ถามว่ามีโอกาสจะนำไปคำนวณ
ครับ
MSCI สักเท่าไหร่ 70% ก็ถือว่าสูงนะครับราคาปิดวันนี้ KBank ธนาคารกสิกรไทย 124.50 บาท บวก 3.50 บาท หลักทรัพย์ Trinity โดยคุณต้นธนภัทร ฉัตรเสถียรแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของ KBank ครับ
แนะนำซื้อครับ
เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ
158 บาทครับ
158 บาทหลักทรัพย์ Trinity คาดการปันผลปีนี้ Dividend Yield ของ KBank สักเท่าไหร่ครับคุณต้นครับ
ประมาณ 2.8% ครับ
สวยไหม 2.8% ถือว่าเยอะไหม
ถือว่ากลางๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับมันปันผลเนี่ยขึ้นอยู่กับ2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ากำไรดีแค่ไหนนะครับอย่างที่เราเรียนว่าปีนี้เราก็มองว่ากำไรฟื้นตัวแหละเพียงแต่ยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะครับอย่างที่2ก็คือว่า
ครับ
เรื่องของ เรียกว่าความกังวลแล้วกันนะครับในอนาคตที่ทางแบงก์เองเนี่ยเขาต้องเก็บเงินทุนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า dividend 2.8% เนี่ยนะครับอยู่ที่ระดับกลางๆเมื่อเทียบกับกลุ่มนะครับ
ครับพอไปวัดไปวาได้ตอนสายๆ
ครับ
สำหรับ Dividend Yield ของ KBank ที่คาดการ 2.8% นะครับ หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อ KBank ในฐานะหุ้นที่ชอบมากที่สุดในกลุ่มแบงก์เลยใช่ไหมครับคุณต้น
ครับก็ต้องเรียนว่าด้วย upside ระดับนี้นะครับก็ KBank ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ
ครับเป้าปลายปี 158 คาดการปันผลปีนี้ 2.8% รับแบบ safe นะเมื่อนะลงมาใกล้ๆ 120 นะครับ ต่อมาครับขอมาโฟกัสกันที่ BBL แบงก์กรุงเทพจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้คุยกันคุณต้นมักจะเลือกแบงก์กรุงเทพเป็นหุ้นเด่นซะเป็นส่วนใหญ่แต่มารอบนี้เปลี่ยนใจ <laughs> ทำไมแบงก์กรุงเทพนะไม่ดีตรงไหนอะทำไมถึงไม่เลือกเป็นหุ้นเด่นครับคุณต้นครับช่วยเคลียร์กับผมด้วย
คือจริงๆเรายังมองตัวของ BBL เนี่ยยังเด่นอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงความไม่แน่นอนแบบเนี้ยนะครับเราก็มองว่าตัวของ หุ้นที่มีแบงค์ที่มีสำรองส่วนเกินสูงๆเนี่ยยังเป็นตัวเลือกที่น่าสบายใจมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าที่เราเลือกมองว่า
ครับ
KBank เนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นก็เพราะว่าอย่างที่เรียนไปนะครับในช่วงราคาหุ้นในช่วงระยะสั้นเนี่ยที่ผ่านมามันค่อนข้าง underperform ไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ คือชอบ KBank มากกว่า BBL ไม่ใช่ว่า BBL ไม่ดีแต่ราคาในกระดานเมื่อเทียบกับ Upside เนี่ย KBank มันดูสวยกว่ามันยังมีแกลบมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นขอกลับมาดูเฉพาะตัว BBL บ้างนะ เชิงเทคนิคเนี่ยราคาหล่นต่ำกว่าเส้น200ลงมาทำท่าจะปีนกลับไปได้นะต้องลุ้นอยู่อะไรเป็นสิ่งที่หลักทรัพย์ Trinity ยังชอบ BBL อยู่ครับคุณต้นมีอะไรบ้างขอไม่เกิน3ข้อเหมือนกันเชิญครับ
ครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของสำรองส่วนเกินนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงปี 2020 นะครับปีที่แล้วที่ BBL เนี่ย เขาตั้งสำรองเนี่ยต้องเรียนว่าเขาตั้งสำรองไว้เผื่อไว้ค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ในช่วง Q1 เองนะครับ BBL เองก็ไม่ได้ลดสำรองเยอะเลยนะครับแน่นอนว่าสำรองมันลดมาระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่สูงยังอยู่ดีนะครับยิ่งรวมกับสำรองส่วนเกินที่มีอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่า
ครับ
เขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งเนี่ยมัน เขาเรียกว่า พร้อมรับกับสถานการณ์ไม่ดีแล้วกันนะครับยิ่งโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มันกำลังเกิดขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็มีกระสุนให้ใช้ได้อีกเยอะนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2ก็คือว่าเรื่องของvaluation
อืม ครับ อืม
นะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวของ BBL เองเนี่ย เขายังไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ perform เท่าไหร่ โดยเฉพาะเทียบกันในกลุ่มแบงก์ใหญ่เนี่ย price to book ของ BBL เองนะครับก็ถือว่าต่ำเป็นอันดับต้นๆเลยแหละนะครับเทียบกับ KBank เองยังต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับเทียบกับ SCB ก็ยิ่งต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าในแง่ของ
อืม
valuation ของ BBL เองก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือ
อืม
ในเรื่องของ ต้องเรียกว่าในเรื่องของ กลุ่มลูกหนี้แล้วกันนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับ
เขาลูกหนี้รายใหญ่
BBL เอง ครับใช่ครับ ยิ่งสถานการณ์อันเนี้ยคือมองไปในภาพระยะยาวเลยนะครับใน worst case ว่าสถานการณ์มันอาจจะลากยาวไปจริงๆเนี่ยก็ต้องเรียกว่ากลุ่มลูกหนี้ที่จะตายก่อนก็คือ retail นะครับตอนนี้ ลำบากสุดนะครับรองลงมาก็คือ SME แหละนะครับแล้วสุดท้ายที่ จะตายทีหลังสุดก็คือตัวของ corporate นะครับ
ครับ
เราก็มองว่าถ้ายิ่งสถานการณ์ลากยาวไปเท่าไหร่เนี่ยใน worst case นะครับก็มองว่า
อืม
BBL ก็คงได้รับผลกระทบ น้อยน้อยกว่ากลุ่มแล้วกันนะครับ
เสี่ยงน้อยกว่าเพื่อนเพราะว่าลูกค้าของเขาส่วนใหญ่เป็นกลุ่มธุรกิจนะขนาดใหญ่ นะเป็นลูกค้ารายใหญ่นะก็อาจจะส่งผลกระทบน้อยหรือว่าช้ากว่าแบงค์ที่มีลูกค้าเป็นรายย่อยหรือว่า SME นะครับ เอาละครับ
ครับ
คาดการณ์ปันผลปีนี้ของ BBL Bank กรุงเทพเอาไว้สักเท่าไหร่ครับคุณต้น
ถ้าคิดเป็น dividend yield นะครับเราคาดไว้ที่ 3.4% นะครับ
3.4% ก็มากกว่า KBank สิครับคุณต้นครับ
ใช่ครับ
นะปันผลสวยกว่าแต่อัพไซด์ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายเนี่ยสู้ KBank ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> นะคาดการณ์ปันผลปีนี้แบงก์กรุงเทพ 3.4% หลักทรัพย์ Trinity แนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของ BBL Bank กรุงเทพครับ
เราแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายที่151บาทครับ
แนะนำซื้อ BBL Bank กรุงเทพราคาปิดวันนี้เท่าไหร่ BBL 117.50 บาท ไม่ไปไหนเลย นะครับ
<laughs> ครับ
ราคาเป้าหมายปลายปีหลักทรัพย์ Trinity ให้ไว้151 บาท 151 บาทนะครับชอบ BBL น้อยกว่า KBank ตกลงให้เป็นรองแชมป์ในกลุ่มนี้นะคุณต้นนะ
ครับครับ
ครับไปปิดท้ายที่นะครับอันดับ3ของกลุ่มนี้นะครับตกลงเป็นใครครับคุณต้นครับ
ก็เป็นทิสโก้นะครับยังเหมือนเดิมแหละนะครับเราก็ยังชอบทิสโก้อยู่
คุณต้นครับไฮไลท์ของทิสโก้มีขอสัก3เรื่องแบบไฮไลท์เลยคุณต้นช่วยบอกเราหน่อยครับทิสโก้น่าสนใจตรงไหนครับ
ครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับอย่างที่เรียนไปว่าตัวของคุณภาพหนี้ของทิสโก้เองเขาไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสินเชื่อรายย่อยนะครับอันนี้อาจจะซ้ำนิดนึงนะครับก็คือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทิสโก้เขาปล่อยสินเชื่อค่อนข้างระมัดระวังนะครับก็เลยทำให้ คุณภาพหนี้ของเขาค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับจริงๆแอบดีขึ้นนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือสำรองส่วนเกินนะครับ เมื่อกี้ผมเรียนไปรอบหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของ NPL coverage ratio ที่เราใช้วัดตัวของสำรองส่วนเกินเนี่ยเป็นตัวเลขหนึ่งนะครับของ BBL เองที่ว่าสูงแล้วนะครับ 178% เนี่ยคือโดยเฉลี่ยในกลุ่มนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 130 140 BBL เนี่ยค่อนข้างสูง 178 นะครับแต่ Tisco สูงกว่านั้นอีกนะครับ 211% นะครับถือว่าสูงมากนะครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็มองว่าสำรองส่วนเกินของเขาก็จะเริ่มมีประโยชน์นะครับส่วนที่3นะครับก็คือเรื่องของ upside รวมนะครับปันผลของ Tisco เองก็น่าสนใจนะครับปันผลที่เราคาดไว้เนี่ยปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก7บาทนะครับคิดเป็น dividend yield ก็ 7.8% นะครับเมื่อรวมกับ upside จากราคาหุ้นนะครับหรือ cap gain อีกประมาณสักเกือบ 20% เนี่ยต้องเรียกว่า upside รวมตอนนี้ของ Tisco ถือว่าสูงนะครับค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับกลุ่มนะครับ
ครับ ชอบทิสโก้เป็นอันดับ3ของกลุ่มนะครับคุณต้นครับ
ครับ
นะหลักทรัพย์ทรีนีตี้แนะนำซื้อ Tisco Financial Group แล้วให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปี Tisco ไว้เท่าไหร่ครับ
106 บาทครับ
106 บาทนะครับคาดการปันผล Tisco ปีนี้ก็คือ 7.8% สำหรับ Dividend Yield นะครับ 7.8% สำหรับ Tisco